เอ๊ะเมื่อกี้นี้ไม่รู้
ถ่ายยัง โอเค
โอเค
<coughs> ถ่ายแล้วป่ะวิดีโอนะวิดีโอนะ กดยังวิดีโอ กดได้ป่ะ แล้วก็ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่าน ผู้จาริกแสวงบุญทุกท่าน ในวันนี้ เราได้มานมัสการหลวงพ่อองค์ดำในมหาวิทยาลัยนาลันทา ในวันนี้ก็ได้นำคณะมา เพื่อจะได้กราบนมัสการหลวงพ่อองค์ดำ ที่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ที่สุดใน มหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้ ซึ่ง ได้ ทราบ จากตำรับตำราว่า หลวงพ่อองค์ดำนั้นท่านมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ซึ่งในสมัยการก่อนนั้นในมหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้ ได้ ถูกไฟไหม้ อยู่เป็นเวลาซึ่ง3 เดือน แต่ว่าหลวงพ่อองค์ดำก็ มี ความสมบูรณ์อยู่นะไม่ถูกไฟไหม้ ไฟก็ไม่ได้ไหม้พระองค์แล้วก็ถูกพวก มุสลิมนะทำร้ายทำลาย แต่มือหรือพระหัตถ์ของพระองค์นั้นก็ แหว่งไปบ้าง ยังไม่มีความสมบูรณ์ แต่รอบๆองค์ของท่านนั้นมีความสมบูรณ์มาก <coughs> ซึ่งพวกมุสลิมนั้นได้พยายามทำร้ายหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายหรือทำลายหลวงพ่อองค์ดำสำเร็จตามความปรารถนาหรือประสงค์ได้ บางครั้งท่านบอกว่าหลวงพ่อองค์ดำนั้นตามฤดูกาล ฤดูหนาวก็เปลี่ยนเป็นสีหนึ่งฤดูร้อนเปลี่ยนเป็นสีหนึ่ง หรือว่าเปลี่ยนตามเหตุตามปัจจัยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันนี้ก็ มีเจ้าหน้าที่เอาคอยดูแล คอยที่จะปกป้องให้หลวงพ่อองค์ดำนั้นมีความสมบูรณ์และประดิษฐานอยู่ณที่นี้ได้ ไม่ให้ใครมาทำร้ายหรือทำลาย อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างสูงก็ขอเจริญพร